พญาเล็บครุฑถือเป็นทนสิทธิ์เครื่องรางผลไม้มงคล ที่มีอำนาจและมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเป็นอย่างมากมีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์มีมาแต่โบราณพญาเล็บครุฑเมล็ดแห่งพลังขึ้นในป่าลึกและมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวแก้อาถรรพ์มนต์ดำมีอำนาจดุจดังพญาครุฑพญาเล็บครุฑมีชื่อเรียกอีกชื่อว่ากระจับเงินกระจับทองหรือเกี่ยวเงินเกี่ยวทองบ้านใดมีพญาเล็บครุฑไว้ในบ้านก็จะทำให้เป็นสิริมงคลมีความก้าวหน้าด้านกิจการค้าขายป้องกันสัตว์ร้ายงูสัตว์มีเขี้ยวทำให้บ้านเรือนสงบสุขเหมาะสำหรับคนที่เดินทางบ่อยเพราะสามารถปกป้องคุ้มกันภัยได้เปิดให้บูชาจี้พญาเล็บครุฑกระจับเงินกระจับทองรุ่นมหาลาภกรอบพลาสติกรูปทรงหยดน้ำเลี่ยมในน้ำมันมหาเสน่ห์จันหอมผ่านพิธีจากเกจิเรียบร้อยเพื่อเสริมสิริมงคลเสริมโชคลาภวาสนาแม่ค้าออนไลน์พนักงานเซลล์ท่านที่เกิดปีชงก็สามารถบูชาได้เพราะพญาเล็บครุฑจะช่วยเกี่ยวเงินเกี่ยวทองพญาเล็บครุฑนั้นมีสองสีประกอบไปด้วยสีดำตัวผู้สีขาวตัวเมียนิยมใช้คู่กันจะมีพุทธานุภาพเป็นอย่างมากหากใครสนใจบูชาทางเพจเรามีโปรโมชั่นพิเศษบูชาในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทโปรส่งฟรีเก็บเงินปลายทางแถมธูปตัวเลขมงคลและคาถาบูชาติดต่อทาง inbox มาได้เลยหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สาม เก้า แปด ศูนย์ สอง ผู้ที่บูชาท่านไปแล้วให้ท่องคาถาบูชามะกะอาปิเก้าจบและบูชาท่านด้วยถั่วลิสงน้ำเปล่าและดอกไม้สีขาวจะสมดังปรารถนาทุกประการ